สวัสดีค่ะทุกท่านที่เห็นอยู่ในบ่อซีเมนต์นี่นะคะ ดำๆนี่ก็คือเจ้าหอยเชอรี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เกาะอยู่ตามผักตบชวาแล้วก็ต้นกล้วยที่เราลงไว้นะคะ วันนี้จะมาชวนเลี้ยงหอยเชอรี่กันค่ะ นอกจากหอยขมแล้วก็ยังมีหอยเชอรี่นะคะ ที่หลายๆคนก็เอามาทำประกอบเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเลี้ยงไว้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้มันก็จะปลอดภัยจากพวกสารเคมีต่างๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตามท้องนาเขาก็จะเริ่มฆ่าเจ้าหอยเชอรี่ทิ้งเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ขยายแล้วก็แพร่พันธุ์ได้เร็วนะคะ นี่ค่ะ เอามาเลี้ยงไว้แบบนี้ ก็ง่ายแล้วก็สะดวกในการดูแลเขานะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากสารต่างๆเนี่ยค่ะ เวลาเราจะเอาไปขายหรือว่าเอาไปประกอบเป็นเมนูอาหารก็ทำได้ง่ายนะคะ เลือกเอาตัวที่มันใหญ่ๆอ้วนๆไป แล้วก็เอาไปประกอบอาหารได้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ จะเอาไปใส่ตำป่านะคะ ส้มตำป่าหรือว่าเอาไปทำเป็นลาบหอยแบบสุกๆนะคะ เนี่ยค่ะ หอยเชอรี่นี่ต้องทำให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีวิธีการเอาไปกินนะคะ มันจะมีส่วนที่เราต้องตัดเขาทิ้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตัวใหญ่หน่อยนะคะ อยู่ในอ่างนี่ค่ะ การให้อาหารก็ไม่ยากนะคะ ผักทุกชนิด แทบจะทุกชนิดเลยค่ะ เชอรี่ชอบกิน พวกผักกาด ผักบุ้งเขาก็กินนะคะ ใบข้าวค่ะ ต้นข้าวใบข้าวก็ชอบกินนะคะ ต้นกล้วยก็เอามาให้ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดเล็กนะคะ ที่แยกออกมา คัดไซส์เล็กออกมาแล้วก็เอาไปลงแยกเลี้ยงไว้อีกบ่อหนึ่งต่างหากค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้การเลี้ยงเราจะเลี้ยงในบ่อวงซีเมนต์นะคะ กับบ่อพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ กลางคืนเขาก็จะออกมาวางไข่แบบนี้ค่ะ เราจะเซาะเอาไข่เขาแยกไว้ต่างหากนะคะ นี่ค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยค่ะแม่นางมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเขาจะขึ้นมาวางไข่เต็มเลยนะคะ ในช่วงกลางคืนก็เริ่มมาแล้วค่ะ ไต่ขึ้นมาวางข้างบนนะคะ เขาจะไม่ให้ไข่เขาโดนน้ำนะคะ ก็จะเห็นเป็นก้อนสีชมพูเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นเกาะกันอยู่เป็นก้อนๆสีชมพู อันนั้นคือไข่หอยเชอรี่นะคะ บางทีเราไปตามท้องนาตามคูนาก็จะเห็นเป็นเจ้าก้อนสีชมพูนี่เกาะเต็มเลยนะคะ อันนั้นคือไข่ของเขาค่ะ ส่วนในกระมังที่เห็นนี่ก็จะเป็นหอยขมนะคะ อันนี้แม่นางแยกออกมา พอดีจะคัดให้กับลูกค้านะคะ ก็เลยเอามาลง ไว้ในนี้แยกไว้ต่างหากนะคะเนี่ยค่ะ ก็เอาพวกต้นไม้ลงให้เขานะคะ ให้เขาเกาะด้วยบางตัวเขาก็กินนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นเกาะอยู่เต็มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ หอยขมนะคะ ส่วนใน กระมังใบใหญ่อะค่ะ อันนี้แม่นางแยกไว้ค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้จะเห็นนี่ก็จะเป็น เอาไว้ใกล้ๆกันนะคะ นี่เป็นหอยขม อันนี้ลูกตัวเล็กๆของเขานะคะ นี่กลางคืนก็จะเกาะอยู่แบบนี้ค่ะ นี่แม่นางมาส่องกลางคืนนี่ อันนี้มาดูไข่หอยเชอรี่นะคะ เราเซาะออกมาจากเมื่อกี้นะคะ ที่เขาเกาะอยู่ตามผนังต่างๆ ตามต้นไม้นะคะ ตามจอกหรือว่าผักตบชวาที่เราเอาลงเนี่ยค่ะ ก็เอามาแยกไว้อย่างนี้ให้เขาเพาะแตกออกมานะคะ พอแตกออกมาเขาก็จะหล่นลงไปในน้ำนะคะ ก็ไปอยู่ในน้ำ เนี่ยค่ะ ที่เขาไข่เกาะไว้อย่างเงี้ยค่ะ เราแกะออกเอาไปแยกไว้ต่างหาก เพื่อนๆให้เป็นพวกผักบุ้งผักกาด ได้หมดนะคะ กล้วยสุกก็ได้นะคะ เขาก็กินเหมือนกันนะคะ กล้วยสุกเอาให้นี่คืนเดียวแค่นั้นละค่ะ ผักไชยาหรือว่าต้นผงชูรสเขาก็กินนะคะ นี่ค่ะ เราทิ้งเอาไว้กลางคืนแบบนี้ เขาก็จะมาเกาะแล้วก็กิน ค่ะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูคนไหนสนใจจะเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ จะได้ไม่ต้องลำบากไปตามท้องไร่ท้องนาที่บางทีเขา ต้องกำจัดนะคะ หอยเชอรี่ถ้าอยู่ตามท้องนาเพราะเขาจะกินข้าว ข้าวที่ยิ่งเป็นข้าวที่เกิดใหม่นะคะ นี่เขาชอบมากเลยนะคะ แทบไม่เหลือเลยต้องหว่านใหม่เลยนะคะ ถ้าเชอรี่ได้กินแล้วค่ะ เขาจะกินจนมิดตอเลยนะคะ ถึงดินเลยค่ะ แม่นางเคยเจอปัญหาหอยเชอรี่กินข้าวเหมือนกันนะคะ เอามาแยกไว้อย่างนี้ เราอยากจะเอาไปทำเมนูอะไรก็ปลอดภัยดีค่ะ เนี่ยค่ะ บ่อวงซีเมนต์อย่างนี้เอาลงเลี้ยงได้เลยนะคะ ให้เขาเกาะอยู่แบบนี้ค่ะ ถึงเวลาเราก็เปิดถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำให้ อาจจะ สามวันสี่วันหรือว่าดูว่าน้ำมันสกปรกไหม อย่าให้สกปรกนะคะ ถ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ต้องรีบเปลี่ยนให้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเกาะอยู่แบบนี้ โอเค เอามาให้ทุกคนดูกันนะคะ คนไหนสนใจเลี้ยงก็เลี้ยงได้ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้กับแม่นางน้ำริน Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ก็เอามาฝากทุกคนนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>